ครับนี่ร้านรันอารามนะครับ อันนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับอ่าตัวสีหนึ่งห้าศูนย์เลย สวยสดงดงามนะครับ อันนี้เป็นรถของคุณแว่นนะครับ มาติดสัญญาณกันขโมยนะครับ ตัวรุ่นเวของเรานะครับ อ่า มันมีระบบมากมายนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ ล็อกมีเสียงนะครับ หรือว่าล็อกปิดเสียงนะครับ เวลาใครโดนก็จะไม่มีเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานง่ายมากนะครับ เพียงกดปุ่มทีเดียวนะครับ จะเลือกเปิดเสียงหรือปิดเสียงก็ตาม ในกรณีปิดเสียงเนี่ย อ่า เวลาเราโดนแทงรูกุญแจเนี่ยตัวระบบมันสามารถจับได้แล้วก็จะดีดเป็นระบบมีเสียงเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง test นะครับอ่าพอเขาแทงรูกุญแจไฟเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ยังไงก็ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ หมวดต่อไปเป็นหมวด ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับกุญแจไม่ต้องนะครับ เราสามารถสั่งสตาร์ทที่รีโมทได้เลยนะครับ รถติดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอถึงที่หมายเราสามารถปลดล็อกเพื่อทำการลงได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สั่งตัว ล็อกรถแล้วก็ไปได้เลยนะครับ รถเราก็ทำการล็อกเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ จะล็อกแบบมีเสียงหรือปิดเสียงนะครับ แล้วเราสามารถตั้งระดับได้ด้วยว่าความ sensitive เนี่ยเราจะตั้งระดับไวมาก หรือว่าแข็งหน่อยปานกลางนะครับ มันมีให้เลือกทั้งหมดสี่ระดับนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเอ่อต่างๆอีกค่อนข้าง ยิบย่อยนะครับ เยอะนิดนึงนะครับ ยังไงก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้สัมภาษณ์คุณแว่นนิดนึงนะครับคุณแว่นไม่สะดวกที่จะ เปิดเปิดเผยชมหน้านะครับ แต่ก็คืออ่าจะให้สัมภาษณ์เล็กๆเป็นไงบ้างครับ คุณแว่นครับ ติดไป
ก็แนะนำมา
ฮะ
ก็ลูกเล่นเยอะดี
ครับ
ชัดเจน <laughs>
คุณภาพโอเคไหมฮะ
ชัดเจนใช้ได้เลยก็ก็มามามาลองมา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 ติดตั้งดู
ใช้ได้ ครับผมป้องกันการขโมยได้แน่นอนเลย
แน่นอน คือ ชัดเจนอ่ะคือแน่นอนคือเข้าไปไม่ได้ แล้วเสียงดังมาก
อืม อืม สบายใจเนาะ อ่า แล้วของเก่าก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับอ่า
อ่าใช่ใช่
ระบบรถเดิม อ่า
แนะนำให้มา
โอเค
ลองลองมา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 ติดตั้งดู
ครับที่ร้านรันอารามนะครับอ่า
ลานลาม
โอเค พัฒนาการสิบห้านะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ